มามาสักอีกหนึ่ง อี พี ใน วาระของว่า ผู้ประกาศธรรมเยอะแยะเนี่ยเราจะเชื่อใครได้ อันนี้ก็จะไปอธิบายในมุมมองของกาลามสูตรนะ ซึ่งก็บอกว่าอย่าปลงใจเชื่อ ด้วยนับถือว่าเขาเป็นครูเป็นอาจารย์ของเราเนี่ยเขาเป็นครูหรือว่ามาสอนมันอาจารย์หรือมันก็หลวงพ่อที่มาเล่าให้ฟัง ก็อย่าพึงปลงใจเชื่อนะ หรือว่า เห็นว่าลักษณะเขามันน่าเชื่อถือ มันเข้าในเหตุในผลไว้ เหมือนที่เราคิดไว้เลยเนี่ย มันไม่มันไม่เชื่อได้ยังไง อ่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ตัวที่ พวกเราที่มองมัน การปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่เหมือนกับชีวิตหรือว่าการดำดำรงอยู่แบบโลกโลกของเรา ส่วนใหญ่แล้วพวกเราก็จะคิดเอาอะคิดเอาว่ามันมันเหมือนมันจะคล้ายๆอย่างน้อยมันจะไม่แตกต่างกันละกับกับสิ่งที่เราคิดเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราคิดทั้งหมดเนี่ยมันยังอยู่ในอวิชชานะอวิชชาปัญญาสังขารานะ อันนี้ก็หลวงพ่อก็จะมาเล่าให้ฟังในในประสบการณ์นะแล้วก็จะ ลงไป ค่อนข้างจะละเอียดลึกซึ้งหน่อยเนื่องจากว่า ได้เล่าไป ใน เรียกว่าในโครงสร้างหยาบๆเนี่ยไปเยอะแล้วทั้ง ตอนเช้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของศีลเรื่องของภาวนาไอ้เรื่องของไอ้ศีลเรื่องของ สมาเรื่องของสมาธิที่มันจะเกี่ยวข้องแล้วก็ ข้ามมาที่จะมา เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ ต่างๆนะเรื่องสวรรค์นรกเรื่องอะไรพวกนี้มันจะอันนี้มันเป็นตัวที่คาบเกี่ยวนะซึ่งจะอธิบายอันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ท้ายๆที่จะพูดถึงเรื่องที่มันตัวที่มันเชื่อมต่อแล้วก็ในภาคเช้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ ซึ่งมันเป็นบุคลาธิฐานที่จะมา ที่มันจะมาเชื่อมต่อกัน ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามัน มันมีจริงมันเป็นจริงเป็นจัง มันเป็นตัวเป็นตนมันเหมือนนรกสวรรค์อะไรเงี้ย จริงๆมันก็จะคิดเอาเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ อ่ามันก็เป็นอย่างที่ขั้นคือเข้ามายกตัวอย่างขึ้นมาหรือว่าครูบาอาจารย์ยกตัวอย่างขึ้นมาให้เราเนี่ย เพื่อที่จะให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ว่าไอ้ตัวของมันเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างนั้น เอ่อซึ่งตอนที่หลวงพ่อมาอธิบายเนี่ย มันก็เป็นประสบการณ์ของหลวงพ่อนะ มันไม่มันไม่ใช่ประสบการณ์ของของเราเราเข้าไปเราอาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าลักษณะมันจะ เหมือนเหมือนมันคล้ายๆกันเนี่ยแหละนะแต่ว่าพอเราประสบการณ์คนละอย่างกันอธิบายออกมาจากคนละอย่างกัน แต่ว่าเราต้องไปเห็นพอเห็นแล้วเราคุณจะ หายสงสัยอ่ะ ถ้าคุณยังไม่หายสงสัยเลยว่าข้ามวิจิกิจฉายังไม่ได้เนี่ย มันก็ยังไม่ตรงทาง อ่า มันก็ยังไม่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 ตรงแต่ว่ามันผิดไหมมันก็ไม่ผิดอ่ะมันถ้าใครยังเห็นว่ามันผิดมันถูกอยู่แสดงว่าคุณยังอยู่ในความคิดอยู่ คุณจะต้องไปเห็นมันนะ มันความเห็นนี่มันคือ คือความเห็นเนี่ยเราต้องเข้าใจถึงความเห็นก่อนนะความเห็นกับการเห็นไม่เหมือนกันนะการเห็นเนี่ยมันคือกริยา กริยาที่เห็นนะมองเห็นเลยแต่ว่าความเห็นเนี่ยคือมันเห็นแล้วมันมาคิดแล้วมันเป็น ความคิดที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นความเห็น อันที่เขาไม่เห็นเห็นของหลวงพ่อเนี่ยคือการเห็นนะการเห็น นะมา <coughs> ซึ่งก็จะอ้างอิงในกาลามสูตรนี่แหละนะเมื่อจะให้พวกเราได้ เข้าใจง่ายขึ้นหน่อย นะ คราวนี้ก็กาลามสูตรเราก็คุยมาแล้วสอง อี พี แล้วมั้งสอง อี พี ตั้งแต่ อย่าไปปลงใจเชื่อว่า เขาเล่าสืบๆกันมา คือฟังต่อๆกันมาแล้วเป็นนิทานบ้างเป็นหมอลำเป็นอะไรเป็น นิทานอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดละที่เขาเล่าๆกันมาน่ะ <coughs> อันที่สองคือเป็นประเพณีคือทำสืบๆกันมา ทำประเพณีสืบๆกันมาแต่หล่อเทียนเข้าพรรษาอะไรต่างๆนะที่หรือว่าไปไหว้ไป ผีปู่ย่าใน เดือนเจ็ดในเดือนนั้นบุญสิบสองของสิบสี่อะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นก็อย่าพึงไปจะไปพึงไปเชื่อเรื่องเรื่องพวกนี้นะแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆก็มาเป็นเอ่อเรื่องของพระไตรปิฎกกับเรื่องของไอ้ที่จะเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ไอ้พระไตรปิฎกเนี่ย หรือว่ามันมันเป็นเหตุผลนะมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะอย่างเมื่อว่าอย่างไอ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะได้คุยเรื่องเหตุเรื่องผล ถ้าคุณยังมีเหตุมีผลอยู่เนี่ยมันยังยังไม่เห็นธรรม <coughs> คือยังไม่เห็นสัจจะตัวสัจจะนี่คือไม่มีเหตุมีผลนะ <laughs> มันจะอัศจรรย์หรือไม่ก็ไม่รู้สิแต่ว่าคุณถ้าคุณเข้าไปเห็นแล้วคุณจะเข้าใจมัน แล้วคุณจะหายสงสัยมันจะข้ามวิจิกิจฉาได้ อีกตัวหนึ่งที่มันมันมันเป็นเรื่องที่พวกเราอยู่ใน อยู่ในความคิดหรือว่าอยู่ในโลกเนี่ย มันก็จะบอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่ว่า มันเข้าได้กับความคิดหรือทฤษฎี เราเนี่ยเราก็เรียนความมีความว่าทฤษฎีเนี่ยมันเป็นแปลว่าความรู้นะความรู้ของเราเองก็แล้วแต่หรือความรู้ของคนอื่นก็แล้วแต่ที่มันอยู่ ที่เราเนี่ยเชื่อมั่นเชื่อถือเนี่ย ที่เราเชื่อมั่นเชื่อถือเนี่ยมันอยู่ในจิตของเรา พอเราไป เอาคนที่เขาพูดเนี่ย ที่เขาพูดแล้วมันมาเข้ากับทฤษฎีของเราพอดีเข้ากับความคิดเห็นของเราก็เรียกว่ามานิธินิชะ นักกะขัตตะ ขัตตริยะนี่ก็คือ ที่ขึ้นบาลีให้อย่างนี้เนี่ยเพราะว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยผู้ที่อยากสงสัยอะไรต่างๆก็เอาตัวนี้ไปค้นได้นะแต่ว่าถ้าเขียนเป็นบาลีมันจะเขียนอีกคนละอย่างกันจะไปเราก็ต้องเอาอันเนี้ยเอาสำนวนเนี้ยไปหาดู นะใครอยากจะไปค้นคว้าเพิ่มเติม ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันเป็นความคิดของเรา ซึ่งมันก็ยังอยู่ในสังขารสังขารก็คืออะไรสังขารก็คืออวิชชามันก็ยังเป็นอวิชชาอยู่ดีอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารก็คือความคิดนั่นแหละ อ่า มันก็ยังอยู่ในความคิดอยู่พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อมันในความคิดมันคิดไปได้หมดนั่นแหละนะอันนี้คือความหมายอย่างนั้นนะ อันที่เก้านี่ก็คือ มาบัพพะรูปตายะ ไอตัวนี้นี่ก็คือการคือไอ้ภพเนี่ยก็อันนี้พระไปภาวะนี่ก็ไอ้พระบัพพะนี่ก็แปลว่าภพคือรูปะนี่คือเห็นรูปมันเห็นลักษณะมันอ่ะ มันน่าเชื่อถือหรือมันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างเช่นต้นไม้มันเอ็นไปทางนี้เนี่ยมันต้องล้มไปทางนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ลมพัดมาดันล้มไปทางอื่นก็มีอะไรเงี้ยมันความหมายมันคือมัน มันน่าจะเป็นไปอย่างนี้แต่มันไม่อาจจะเป็นไปอย่างนั้นก็ได้มันไม่เป็นไปทางนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เย็นไอ้ฝนกำลังได้ยินเสียงฟ้าร้องมืดครึ้มมาฝนมันจะตกแน่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ตกก็ได้คือมองลักษณะแล้วเราก็ไปเชื่อ เหมือนกับมองคนคนนี้โอ้ดูท่าทางดีนะเป็นแต่งตัวดีมีการศึกษา ที่เห็นอยู่ในไอ้นั่นเห็นไหมล่ะพวกที่เอารถอาลามาอวดกันเห็นไหม แล้วพอเขาเขาจับได้ไปได้มาจากการโกงได้มาจากการเช่าบ้างอะไรบ้างไงไหมนั่นแหละมันมันมองในในลักษณะก็อันนั้นมัน เรามองแล้วมันน่าเชื่อถือเราก็เลยไปเชื่อ ท่านก็บอกว่าอย่าพึงปลงใจเชื่อว่ามันน่าเชื่อถืออย่างนั้นนะอันนี้ก็คือข้อที่เก้าส่วนข้อที่สิบนี่ก็ยิ่งจะเป็นตัวที่หนักมากเลยสำหรับ ชีวิตในปัจจุบันเราก็คือ มาสมโนโนครุครุติครุติโนครุติคือ อย่าเพิ่งไปปลงใจเชื่อว่าสมณะนั้นหรือว่านักบวชคนนี้นะโอ้โหคนที่นักบวชหรือเป็นผู้ถือศีลเนี่ยแล้วก็เป็นผู้ที่เรานับถือเป็นครูเป็นอาจารย์ด้วย เอาไปพูดคุยไปโอ้ยเข้าใจดีมากเลย เข้าใจหลวงพ่อพูดอย่างมากเลยเนี่ยดี มากเลยแต่ว่าก็อย่าพึงเชื่อเพราะอะไรเพราะว่า ไอ้สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยมัน มันจะไปอยู่ในจิตของคุณมันอยู่มันจะไปก่อก็แล้วก็ คำว่าเชื่อเนี่ยมันเป็นเชื้อเนี่ยมันก็เป็นเชื้อไฟเชื้ออะไรเนี่ยมันเป็นกลุ่มอยู่ในจิตของคุณนั่นแหละอยู่ใน อยู่ในจิตของคุณมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ความเชื่อพวกนี้ เมื่อสิ่งใดที่มันมากระทบแล้วมันไปใกล้เคียงกับไอ้ไอ้เนี้ยมันจะไปใกล้เคียงกันเนี่ยจิตมันก็จะไปปรุงก็คือไปจุดเชื้อตัวนี้แหละ คุณก็จะไม่เห็นความจริงอันอื่นหรอกคุณก็จะไปเห็นที่ที่คุณเชื่ออยู่เนี่ย อันนี้คือคุณก็จะไม่เห็นความจริงเขาเรียกว่า คุณจะไม่เห็นภูตญาณทัศนะ คือคุณจะต้องเห็นเห็นตามที่มันมันเป็นจริงเขาเรียกว่าสัจจะไอ้ตัวสัจจะที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ทำอย่างไรถึงจะเห็นพวกนี้ก็ทำความรู้สึกทางกายเอาความรู้สึกทางกาย แล้วคุณก็จะเห็นว่าเออ จิตมันทำงานอย่างไรอันแรกที่คุณจะเห็นก็คือคุณจะระลึกชาติได้คือคุณจะเห็นความคิดของคุณน่ะ ไอ้ระลึกชาติไม่ใช่ระลึกชาติเลยตายจากท้องพ่อของของแม่ไปนะเอ่อระลึกชาติเนี่ยคือเราจะเห็นเห็นความคิดของเราเมื่อเราทำความรู้สึกกายรู้สึกกายรู้จากเอ็นโลนเย็นร้อนอ่อนแข็งหรือจากสัมผัสอะไรพวกนี้ พอรู้ไปสักพักหนึ่งเนี่ย คุณก็จะเห็นความคิดของคุณโผล่มาอ่านี่มันเป็นสัญญา หรืออาจจะเป็นความคิดก็ได้นะครับที่มันโผล่มาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่เนี่ยจะเห็นความคิดพวกนี้ขึ้นมา เมื่อเห็นอันนี้ขึ้นมาอันนั้นแหละคือตัวที่เป็นตัวเบิกทางเริ่มต้นก็คือตัวเขาเรียกว่าบุเพนุวาสานุสติญาณเป็นภาษาบาลี แต่ว่าใครจะไปเรียกอย่างอื่นก็แล้วแต่หรือใครจะไปแปลบุเพยาวอย่างก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าหากว่าใครจะอยากจะ บรรลุธรรมหรือเห็นธรรมในชาตินี้เนี่ย หรือมันมันเห็นได้จริงๆเนี่ยมันมันไม่ได้เป็น ความคิดหรือความเชื่อเนี่ย ก็เอาไปทำดูอ่ะ <laughs> มีอย่างเดียวคือคุณต้องไปพิสูจน์ด้วยตนเองก็เรียกว่า เอหิปัสสิโก ต้องทำเองถึงจะเห็นเอง ไอ้ที่มาแปลว่าไอ้ไปเรียกไอ้คนอื่นมาดูได้นะคือคุณเห็นแล้วคุณต้องคุณเห็นคุณเชื่อมั่นแล้วไอ้ผลมันคือให้คุณไป เรียกคนอื่นมาดูได้ไอ้ที่แปลเป็นภาษาไทยแปลสำนวนไทยเนี่ยอันนั้นไม่เป็นผลของมันแต่เหตุของมันเนี่ยคุณต้องทำเองเอหิเอหิปัสสิโกคือเห็นเองคุณทำเองเอหิเนี่ยทำเองปัสสิโกปัสสิโกเนี่ยคือเห็นเอง เป็นผู้ทำเองเห็นเองในความหมายมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเอ่อ อย่าพึงไปปลงใจเชื่อแล้วคราวนี้การบรรลุธรรมจริงๆก็ไม่ได้เชื่อนะ อย่างในบาลีก็มีนะบอกว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้พระไอ้ เอ่อ พระสารีบุตรเนี่ยท่านไปคุยเทศนาให้กับไอ้ศิษย์ของท่านว่างๆว่าโอ้ไอ้ที่พระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นอย่างนั้นมาแต่ว่าข้าพเจ้าเห็นอย่างนี้นะเอ่อเห็นอย่างนี้บอกว่าจิตมันเป็นอย่างนั้นจะอธิบายไปตามความเห็นของท่านบอกว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าไม่เชื่อตามบัญญัติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เรียกมาคุยเลย <laughs> เรียกมาเพราะว่ามีสาวกว่าไอ้ พระสารีบุตรเนี่ยเห็นผิด อ่าแล้วไม่บอกว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกพระสารีบุตรมาท่านคุยอย่างนี้จริงใช่ไหมอ่า พระสารีบุตรว่าจริงพระยาค่ะเพราะไอ้ ข้าพเจ้าเนี่ยเห็นจริงเห็นอยู่ในจิตของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลยอ๋อเนี่ยเห็นไหม สิ่งนี้ที่คือสิ่งที่เป็นความแบบเป็นปัญญาที่ถูกต้องก็คือปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วเขาเห็นด้วยตนเองแล้วเขาเลยไม่เชื่อไม่เชื่อแม้กับพระพุทธเจ้ามีในบาลีด้วยนะใครไปสนใจก็ไปดูในบาลีว่า มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่พระสารีบุตรเนี่ยไปบอกกับพระพุทธเจ้าว่าไม่ได้เชื่อพระพุทธเจ้าครับเขาเห็นสิ่งที่เขาเกิดเห็นในในตัวนะพระพุทธเจ้าก็สรรเสริญว่านี่แหละคือการบรรลุธรรมที่ที่ถูกต้องที่ตรง <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเชื่อพระพุทธเจ้าตะบี้ตะบันแล้วไม่ไป ไม่ปฏิบัติ มีแต่เชื่อแล้วก็อยู่ในความคิดในความเชื่อมันเป็นความคิดนะ ความเชื่อนะมันเป็นความคิดคุณต้องออกจากความคิดมาคุณถึงจะเห็นความจริงนะ ต้องออกจากความความคิดมาถึงเห็นความจริงคือต้องเห็นความจริงว่าจิตมันทำงานเนี่ยมันเกิดดับมันเกิดดับยังไงคุณเนี่ยเป็นคนเห็นเองไอ้ไอ้ตัวจิตของคุณเนี่ยเป็นคนเห็นเองแล้วมันจะเห็นของมันเอง คุณเนี่ยแต่เพียงว่าทำเอาจิตไว้ที่กายเนี่ยแล้วก็สังเกตดูว่าเอาจิตไว้ที่กายไว้ที่กายสังเกตดูว่าอันไหนเมื่อไหร่ที่มันไม่ไม่มีความรู้สึกทางกายอันนั้นแหละมันมันไปคิด รู้แล้วรู้อย่างรู้แล้วทำยังไงรู้แล้วก็เอาความรู้สึกไว้ที่กายไว้ที่กายไว้ที่กายแล้วมันจะพัฒนาของมันไปเองว่าเออมันเห็นมันเห็นไอ้ตอนที่เห็นครั้งแรกนะมันจะเห็นดับมาก่อน เห็นจิตมันดับ พอหลังจากต่อไปมันจะเห็นจิตมันเกิดอ่ามันจะไล่มาเหมือนกับไอ้ควันไอ้ไอ้ควันออกจากปล่องรถไฟมันจะเห็นไปปลายมันก่อนนะเห็นมันก็ไวขึ้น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 มาก็ไปเห็นตรงที่มันเกิดจากปล่องของมัน เห็นเกิดขึ้นมาเห็นเกิดก็ยังเห็นเกิดปุ้ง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 ไปไอ้ตามตามที่มันเกิดอยู่แต่เมื่อไหร่ที่เห็นเกิดแล้วเห็นดับพร้อมเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ อาสวัคยายานหรือว่าเป็นวิชาสามวิชาสามตัวนี้แหละคือตัวที่จะเอามาใช้ ใน ในการจะไปบรรลุธรรมนะ คุณต้องทำเครื่องมือเนี่ยคุณถึงวิชาสามก่อนนะ <laughs> ถ้าคุณไม่ถึงวิชาสามเนี่ย มันก็ยังเอ่อ ไม่หนักแน่นพอ วิชาหนึ่งได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันยังไม่หนักแน่นพอวิชาหนึ่งก็อย่างมากก็ไปได้ประมาณโสดาบันนะ <laughs> ประมาณโสดาบันได้ได้ทำได้ประมาณนั้นนะ ถ้าวิชาสามเนี่ยมันก็จะไปถึงอรหันต์ได้นะเออคือมันสามารถไปเห็นแล้วมันวางได้วางได้เองเห็นเองแล้ววางเองอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือสิ่งที่จะเจาะลึกลงไปเพื่อที่จะให้ไปเชื่อม ให้ไปเชื่อมกับภาคเย็นนะภาคเย็นที่หลวงพ่อไอ้ทำเรื่องของ จิตไว้นะจะเป็นเรื่องไอ้อะไรวิปัสสนาล้วนๆน่ะส่วนส่วนในภาคภาคภาคเย็นภาคเช้านี่ก็จะเอาตัวเนี้ยไปเชื่อมเนื่องจากว่าอันนี้เป็นการเทศเรียกว่าเป็นการเทศของพระพุทธเจ้าในกาลามสูตรนะเทศในเทศที่ให้กับชาวกาลาฟังซึ่งก็เห็นว่ามันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เห็นมีครูมีสมณะต่างๆเนี่ยพูดในโซเชียลอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเราจะเชื่อใครดีไอ้คนที่มาประกาศธรรมเยอะแยะเนี่ย <laughs> เราก็ไม่ได้เชื่อแต่ว่าเราต้องไปพิสูจน์นะไปพิสูจน์คือเอาสิ่งที่เขาพูดมาอ่าคุณเข้าใจยังไงที่เขาพูดเอาไปทำยังไงเสร็จแล้วก็เอาไปทำดูอ่า เอาไปทำดูแล้วไอ้ผลผลของการทำมาเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจของคุณน่ะเอาอันนั้นอ่ะ อันนั้นคือผลการทดลองผลการทำตัวนั้นแหละที่จะเป็นตัวที่คุณจะปฏิบัติตามมันนะไม่ใช่คุณเชื่อว่าเขาพูดอย่างนี้นะมันจะสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้มันจะจิตมันจะว่าง <laughs> มันว่างมันว่างยังไงอ่ะอ่าคุณจะต้องไปเห็นตัวเขามันเองหรือจิตมันจะฟุ้งอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปหรือว่า